จานิมิตบอกว่าเราต้องเป็นผู้ใหญ่ เราต้องก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่เราต้องเติบโตสู่ความเป็นผู้ใหญ่คนที่จะเข้าไปสู่การครอบครองเขาต้องเป็นผู้ใหญ่ เราไม่ใช่เป็นเด็กที่ถูกกระเตงกระเตงเข้าไปสู่การครอบครองไม่ใช่ แต่เราต้องเป็นผู้ใหญ่เป็นคนนั้นที่เข้าไปสู่การครอบครอง เพราะคนอื่นจะเข้าสู่การครอบครองแทนเราไม่ได้ ไม่ได้ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมโยชูวาถึงพาคนรุ่นใหม่ ทำสุนัตก่อนก่อนที่จะข้ามแม่น้ำไปสู่ แผ่นดินคานาอัน เพราะทุกคนต้องเข้าก่อน ทุกคนต้องเป็นคนนั้นด้วยตัวของเขาเอง ด้วยตัวเขาเอง เหมือนกันวันนี้ เราหมดปีที่สิบสอง เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในปีที่สิบสาม แล้วกำลังมุ่งหน้าไปสู่ปีที่สิบสาม กุมภาข้างหน้าอีกหนึ่งปีเราจะครบปีที่สิบสาม แล้วชีวิตหลังจากนี้ต่อไป จะเป็นยังไงท่านต้องตอบ ท่านต้องตอบให้ได้ ท่านจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ได้ไหม ท่านต้องตอบ ท่านจะมีส่วนในแผนการดีที่พระเจ้ากำหนดท่านไว้ ได้ไหมท่านต้องตอบ เพราะฉะนั้นชีวิตเราบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน ท่านไม่รีบตอบวันนี้ ก็ไม่มีใครบังคับท่าน แต่ถ้าท่านรีบตอบได้วันนี้ พระพรมากมายก็จะเกิดขึ้นอยู่ในชีวิตท่านได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เรามันจะทำให้เราไม่มานั่งถามคำถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้รับพระพรเหมือนคนนั้น ฉันไม่เห็นพระเจ้าอวยพรฉันเหมือนคนนี้เลยคนนั้นไม่เห็นมีดีเลยว่าฉันเลยทำไมพระเจ้าอวยพรเขามันไม่เกี่ยวว่าดีไม่ดีแต่เขาตอบคำถามได้เร็วเท่าไหร่ พระพรที่จะต่อยอดเขามากขึ้นมากขึ้นมันก็เร็วมากขึ้นเท่านั้น